ที่จังหวัดพิษณุโลก อำเภอพรหมพิราม มีหมู่บ้านติดริมน้ำน่านอยู่แห่งหนึ่ง ผู้คนแถวนั้นประกอบอาชีพทำนา เลี้ยงควาย และหาของป่าซึ่งอยู่ใกล้ๆบริเวณหมู่บ้าน บางก็เอาไปขาย บางก็เอามาประกอบอาหารการกิน เพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในบ้าน หากย้อนกลับไปราว ห้าสิบ ปีก่อน ที่แถวนั้นยังไม่ค่อยเจริญมากนัก ผู้คนกระจัดกระจายอยู่กันเป็นหย่อมๆ บ้านเรือนแต่ละหลังอยู่ห่างกันเป็นกิโล กว่าจะเดินทางไปแต่ละหลังก็ต้องเสียเวลาเดินทาง ซึ่งสองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยป่าไม้ แม้จะบอกว่ามีหมู่บ้านอยู่ แต่บ้านแต่ละหลังก็อยู่ห่างไกลกันเหลือเกิน ผู้คนนิยมสร้างบ้านอยู่กันเป็นแบบครอบครัว ชะเอมเป็นลูกสาวคนโตของครอบครัว หลังจากเรียนจบชั้นป สี่ เธอก็ต้องออกจากโรงเรียนเพื่อมาช่วยแม่ทำงาน และเลี้ยงดูน้องๆอีกสี่ชีวิต ถึงหน้าทำนา ชะเอมก็ต้องช่วยแม่ไปทำนา วางจากฤดูการทำนาก็จะเลี้ยงควาย ซึ่งก็จะเลี้ยงแบบเดินแบบไล่ทุ่ง คือปล่อยให้ควายเดินไปเรื่อยๆ ตามแนวป่าที่ไม่มีเจ้าของ หากโชคดีก็จะได้เจอของป่าที่เล็ดลอดจากสายตาของผู้คน เธอก็เก็บของป่าไปขาย บางวันก็เป็นเห็ดโคน บางวันก็เป็นผักหวาน หรือพวกผักป่าบางชนิด ซึ่งหากบังเอิญเจอเข้าก็ถือว่าโชคดีของชะเอม เธอจะเก็บกลับไปทำอาหารกินภายในครอบครัว ถ้าเหลือ เธอก็จะเอาไปขายตามตลาด วันหนึ่ง เธอได้ออกจากบ้าน โดยไล่ฝูงควายเดินไปเรื่อยๆดังเช่นปกติทุกวัน แต่วันนี้เพื่อนของเธอไม่สบาย จึงไม่สามารถไปกับเธอได้ นั่นหมายความว่าชะเอมจะต้องออกไปเลี้ยงควายตามลำพัง ซึ่งเธอก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร เนื่องจากเลี้ยงควายแบบนี้ทุกวันมานานหลายปีแล้ว และเธอเองก็คุ้นชินกับพื้นที่นี้เป็นอย่างดีอยู่ ฝูงควายของชะเอมนั้นมีราวๆยี่สิบตัว พวกมันเดินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย เดินแท้เล็มกินหญ้าที่ขึ้นอยู่ตามชายป่าอย่างเพลิดเพลิน ส่วนชะเอมนั้นก็เดินตามหลังฝูงควายของเธอไปเรื่อยๆเช่นกัน เมื่อพวกมันหยุดเดิน เธอก็มองหาร่มไม้พักหลบร้อน ร่างเล็กๆป้อมๆของเด็กสาววัยสิบสี่เดินไปที่ร่มไม้ซึ่งเป็นต้นไม้สูงใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาไปไกล เธอเดินตรงเข้าไปนั่งที่โคนต้นไม้ หักกิ่งไม้และใบไม้มานั่งปูพื้น เสียงกระดิ่งที่คล้องอยู่ที่คอของควายตัวจ่าฝูงดังอยู่ไกลๆยามที่ลมพัดโชยมาเอื่อยๆเด็กสาวเอนตัวพิงกับโคนต้นไม้ มือก็ถักไหมพรมที่พกมาในย่ามคู่ใจของเธอ ไม่นานนัก ก็ได้ยินเสียงฝูงควายวิ่งกันอย่างแตกตื่น ชะเอมที่กำลังเพลิดเพลินอยู่กับการถักชายผ้าพลันตกใจ แล้วรีบลุกขึ้นยืนดูว่าเกิดอะไรขึ้น ชะเอมเห็นควายตัวหนึ่งวิ่งกระเจิงเข้าไปในป่าไผ่ เธอไม่รอช้า รีบคว้าย่ามและไม้ตีควายวิ่งตามควายตัวนั้นไปอย่างติดๆเสียงต้นไผ่และใบไผ่เสียดสีกันดังเป็นระลอก กลบบรรยากาศเงียบสงบโดยรอบ แสงที่ส่องทะลุใบไผ่เข้ามาอย่างบางเบา ทำให้เกิดเงาของต้นไผ่ขึ้นที่บนพื้น เมื่อต้นไผ่ไหวเอนเงาของต้นไผ่ก็เปลี่ยนไปตามราวกับมีชีวิต ความวังเวงเกิดขึ้น เมื่อปราศจากเสียงพูดคุยของผู้คน ชะเอมชักเริ่มรู้สึกกลัวกับบรรยากาศเงียบสงบและอึมครึมนี้เสียแล้ว เสียงฟันหน่อไม้ดังมาจากอีกฝั่งของกอไผ่ ขณะที่ชะเอมกำลังร้อยหน่อไม้เข้าเป็นพวงเธอหยุดชะงักมือ และพยายามตั้งใจฟังเสียงของมีดที่สับลงตัดโคนของหน่อไม้ จนแน่ใจว่าหูไม่ได้แว่ว ชะเอมค่อยๆลุกขึ้น แล้วเดินย่องเบาๆเพื่อไปชะโงกดูต้นเสียงว่าเป็นใคร ภาพที่เห็นก็คือ ภาพของหญิงชราผมยาวสีขาว ราวกับดอกอ้อมัดรวบและมวยขึ้นไว้บนกลางศีรษะ นางก้มหน้าก้มตาฟันโคนหน่อไม้ทิ้ง ทำให้ชะเอมรู้สึกโล่งใจ อย่างน้อยก็มีคนอยู่แถวๆนี้ ยายมานานแล้วหรือทำไมฉันเพิ่งจะเห็น ชะเอมตัดสินใจเอ่ยทักขึ้น เธอรู้สึกประหลาดใจ และมั่นใจว่าตัวเองเดินจนทั่วป่าไผ่ผืนนี้แล้วแต่ก็ไม่เห็นหญิงชราผู้นี้เลยเพิ่งจะเห็นเมื่อสักครู่นี้เอง ชะเอมดูจากกองหน่อไม้ข้างตัวของหญิงชรา มันมีจำนวนมากจนเดาได้ว่าเธอไม่ได้เพิ่งจะเดินเข้ามาเก็บ อย่างน้อยก็คงใช้เวลาพอๆกับตัวเธอเอง เพราะกว่าจะฟันหน่อไม้ออกจากกอ กว่าจะเอามากองรวมกัน บวกกับหญิงชราผู้นี้ ก็ดูจะอายุมากแล้วด้วย ข้ามาเก็บตั้งนานแล้ว เสียงแหบพร่าเอ่ยตอบอย่างแผ่วเบา แต่เจ้าของเสียงก็ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมา ก้มหน้าก้มตาตัดหน่อไม้อยู่ จริงๆฉันตั้งใจจะเข้ามาตามควายจะยาย ควายของฉันมันวิ่งหลงฝูงเตลิดเข้ามาในป่าไผ่นี่แหละ พอดีว่าเห็นหน่อไม้มันเยอะ ก็เลยจะแวะเก็บซะหน่อย ยายพอจะเห็นควายของฉันบ้างหรือเปล่าไหมจ๊ะ พอนึกเรื่องควายขึ้นมาได้ เชเอมจึงเอ่ยถามหญิงชราเพราะเห็นอีกฝ่ายบอกว่าเข้ามาเก็บหน่อไม้อยู่นานแล้ว ไม่เห็นจะมีควายเลยสักตัว เสียงแหบพร่าเอ่ยตอบอีกครั้ง ชะเอมรู้สึกเสียวสันหลังยังบอกไม่ถูก น้ำเสียงของหญิงชราตรงหน้า ฟังดูชวนขนหัวลุกยังไงชอบกล ไหนจะบรรยากาศที่อึมครึมในป่า และจากร่มเงาของกอไผ่อีก ถ้าอย่างนั้นฉันขอไปตามควายของฉันก่อนนะยาย ป่านนี้มันคงจะเดินออกไปจากป่าแล้วมั้ง พอนึกกลัวขึ้นมา เด็กสาวจึงได้ขอตัวลา ทิ้งหญิงชรานั่งฟันหน่อไม้ต่อไปเพียงลำพัง ชะเอมรีบเก็บเอาหน่อไม้ของเธอออกมา เท่าที่พอจะขนออกมาไหว เพราะมันเยอะมากจริงๆ สองเท้าจ้ำก้าวกึ่งเดินกึ่งวิ่งออกมาเรื่อยๆแต่ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะเดินเข้ามาลึกขนาดนั้น เธอพยายามเร่งฝีเท้าแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้สึกว่าจะถึงทางออกเสียที พวงหน่อไม้พวงหนึ่งขาด ทำให้หน่อไม้ที่ร้อยเอาไว้ในพวงนั้นหล่นกระจายเต็มพื้น ชะเอมพันหยุด แล้วก้มเก็บหน่อไม้ของเธอด้วยความรู้สึกเสียดาย เสียงวัตถุบางอย่าง ตกกระทบพื้นจนเสียงดังสนั่น ทำให้ชะเอมที่ก้มหน้าก้มตาเก็บหน่อไม้นั้นต้องสะดุ้งโหยง เธอมองไปรอบๆก่อนจะแหงนขึ้นมองไปด้านบนว่าพอจะมีอะไรบ้างที่มันจะตกหล่นลงมา จนเกิดเสียงดังขนาดนี้ แต่ก็พบเพียงแค่ต้นไผ่สูงและหนาทึบจนมองไม่เห็นท้องฟ้าเท่านั้น ชะเอมละความสนใจจากเสียงดังกล่าว และพยายามจะร้อยหน่อไม้กลับเข้าพวง เพื่อที่จะได้รีบออกไปจากที่นี่ เธอเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศในป่าไผ่นี้เย็นเยือกชวนขนหัวลุกยังไงชอบกล และนอกจากนั้นก็ยังรู้สึกเหมือนสายตาใครบางคน แอบมองจ้องมาจากมุมใดสักมุมหนึ่งของป่าไผ่แห่งนี้ เสียงของตกพื้นดังอีกครั้ง ชะเอมยังคงพยายามร้อยหน่อไม้ของเธอด้วยความเสียดาย เสียงของตกพื้นดังเป็นครั้งที่สาม แต่คราวนี้ใกล้เข้ามามากขึ้นกว่าเดิม จนชะเอมต้องตกใจ และมองไปที่ต้นเสียง แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่าของกอหญ้า ที่นอนราบกระจัดกระจายราวกับมีวัตถุอะไรบางอย่างตกลงมาทับ แม้ว่ามันจะใกล้จนเหมือนจะอยู่ในระยะที่ตามองเห็น แต่เธอก็เห็นแล้วว่ามันไม่มีอะไร ชะเอมตัดสินใจทิ้งพวงหน่อไม้ที่ขาดนั้นทันทีด้วยความกลัว เธอเก็บพวงหน่อไม้และย่ามขึ้นมาถือ แล้วเร่งฝีเท้าวิ่งตรงออกไปยังทางออกของป่าไผ่นี้ เจอควายแล้วหรือยังล่ะนางหนู เสียงของใครบางคนดังขึ้น ทำให้คราวนี้ชะเอมก้าวขาไม่ออก เธอค่อยๆหันไปมองที่ต้นเสียงที่แสนจะคุ้นหู แล้วก็พบกับหญิงชราคนเดิมที่กลางป่าไผ่ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยว่าเธอจะออกมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ เพราะทางออกทางป่าก็มีแค่ทางเดียว หรือต่อให้มีทางอื่น เธอก็ไม่น่าจะตามมาได้เร็วขนาดนี้ หญิงชรานั่งอยู่ในท่าเดียวกับที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ เธอยังก้มหน้าก้มตา และฟันหน่อไม้เหมือนเดิม ข้างตัวก็มีหน่อไม้กองโตเหมือนเดิม ราวกับว่าเป็นภาพที่ฉายซ้ำ เชเอมรับรู้ได้ถึงความไม่ปกติจากสิ่งที่เธอเห็น เธอเริ่มชักไม่มั่นใจว่าหญิงชราคนนี้ ที่นั่งฟันหน่อไม้อยู่ตรงหน้าเธอ อาจจะไม่ใช่เป็นคนก็ได้ แล้วความคิดนั้นก็พุ่งมาทันที ไม่สิ ไม่มีทางเลยที่เธอจะเป็นคน เมื่อคิดได้ดังนั้น เด็กสาวก็หันหน้ามองตรงไปที่ปลายทางออกของป่าไผ่ เธอออกวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต แล้วตรงไปที่ทางออกจากป่าไผ่นี้ เสียงหัวเราะชวนคนหัวลุกดังตามหลังมา ยิ่งกระตุ้นให้ชะเอมเร่งความเร็วของฝีเท้ามากขึ้นไปอีก เมื่อออกมาพ้นเขตป่าไผ่แล้ว ชะเอมรีบต้อนควายของเธอให้ออกมาจากบริเวณนั้นทันที และนับจำนวนควายว่าครบหรือไม่ โชคดีที่ควายของเธอยังอยู่ครบ ราวกับว่าพวกมันไม่ได้หายไปไหนเลย ชะเอมตัดสินใจไล่ควายกลับบ้านอย่างเร็วกว่าปกติ เพราะเธอรู้สึกกลัวมาก เมื่อมาถึงบ้าน ก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้แม่ฟัง แม่ของเธอบอกว่า ป่าไผ่นั้นน่ะ เคยมีคนเจอเหมือนกันกับเธอ เป็นป่าที่ขึ้นชื่อว่าผีเฮี้ยนมาก เพราะพวกหาของป่าหากจะเข้าไปเก็บหน่อไม้แถวนั้น ก็ต้องไปกันทีหลายๆคน และต้องเก็บใกล้ๆกัน หากใครหลงไปไกลจากพวกก็จะเจอดีกันทุกคน เสียงของที่หล่นที่ชะเอมนั้นได้ยิน มีคนเล่ากันว่า เคยมีคนเข้าไปหาหน่อไม้ก็ได้ยินเหมือนกัน และบางที เคยมีคนถูกเสียงปริศนานี้ตกใส่จนสลบ ทั้งๆไม่ได้มีวัตถุอะไร พอฟื้นขึ้นมาก็เจอหญิงชรานั่งฟันหน่อไม้อยู่ข้างๆ แบบมีหัวบ้าง ไม่มีหัวบ้าง และก้มหน้าก้มตาฟันหน่อไม้อย่างเดียว กับที่ชะเอมเจอไม่มีผิด หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ทำให้ชะเอมกลัวจนไม่กล้าไปเลี้ยงควายคนเดียวอีกเลย ถึงมีเพื่อนไปด้วย เธอก็ไม่กล้าไล่ไปทางนั้นอยู่ดี เพราะภาพเหตุการณ์ในวันนั้น ยังคงติดตาและคาใจเธอไม่รู้ลืม